สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็สำหรับคุณคนที่เกิดธาตุลมนะคะ ลักษณะของคนที่กำลังหึงหวงคุณอยู่ เขามีลักษณะแบบไหนอย่างไรนะคะ ก็ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับคุณคนที่เกิดธาตุลมนะคะ ลักษณะคนที่กำลังหึงหวงคุณเนี่ย ตอนนี้เขาเป็นคนที่ เหมือน เป้าหมายของเขาเลยคือเรื่องเงิน เป็นคนที่หลงใหลในเรื่องของวัตถุ การหลงใหลในเรื่องของวัตถุเนี่ย ก็อาจจะด้วยความที่เขาอยากจะมีชีวิตที่มั่นคง หรือว่ามีภาระหน้าที่นะคะ เพราะนั้นเขาจึงพยายามที่จะ แบบ มุ่งมั่นอะทำงานขยันขันแข็งนะคะ อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องความรักความรู้สึกอะไรเลยนะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ ดูสิคะ เป็นเรื่องของเงินอะเหมือนเขาอยากจะมี ความมั่นคง และเขาก็มองไปถึงในเรื่องของการสร้างครอบครัวด้วยนะคะ การมีครอบครัวแต่งงาน อาจจะมีลูก มีสัตว์เลี้ยง มีอะไรก็ตามอะ บ้านช่องนะคะ ที่แบบเขาค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของวัตถุ ตอนนี้เขากำลังมุ่งมั่นทำงานหนักทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ เพื่อจะให้มันเกิดความมั่นคงนะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ มีการทะเลาะเสียใจผิดหวังไปกับคุณนั่นแหละ แล้วก็เงียบหายกันไป นะคะ ก็คือเหมือนหักอกกันไปกับคุณนั่นแหละนะคะ เขาเงียบนะ เขาเงียบไปเลย เป็นคนที่เงียบไปจากคุณ หายไปเลยนะคะ ไม่คุยไม่ทัก เราเงียบเขาก็เงียบอะนะคะ คือถ้าเราไม่ทักไปก่อนเขาก็ไม่มีทางที่จะทักมา คนคนนี้ผิดหวังเสียใจไปกับคุณ หรืออาจจะแบบ แยกย้ายกันไปแล้วด้วยซ้ำนะสำหรับบางคน นะคะ หรือบางคนก็อาจจะแบบยังคาราคาซังอะเป็นความสัมพันธ์คาราคาซังเจ็บปวดกันอยู่แบบนั้น นิ่งกันอยู่แบบนั้นไม่รู้เอายังไงต่อ แต่มันมีความเสียใจ ที่เกิดขึ้น ความเสียใจนั้นก็ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนบางที คือการที่ความสัมพันธ์ของคนสองคนมันต้องเกิดบาดแผลบางทีมันก็ไม่ได้เป็นเพราะว่า หมดรักกันนะ มันอาจจะเป็นปัจจัยอื่น อย่างเช่นเรื่องงานเรื่องเงินที่เข้ามาแทรก นะคะ เข้ามาทำให้ เหมือนว่า ความรักมันไม่ราบรื่นหรือมันไปต่อไม่ได้ นะ บางทีอาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้ เพราะดูแล้วเหมือนเขาดูเหมือนตอนนี้เขาน่าจะแบบ ไปหาเงินนะคะ เหมือนคนที่ไปหาเงิน นะคะ ทุ่มสุดๆไปเลยเรื่องเงิน เขากำลังพยายามทำอะไรบางอย่างอยู่ตอนเนี้ยนะคะ ขยันมากๆ แล้วก็คาดหวังว่ามันต้องดีนะคะ เพราะนั้นเกือบ 100% ตอนนี้คนคนนี้คือเป็นคนที่กำลังไปหาเงินทุ่มเทนะ ชีวิตเพื่อที่จะสร้างความมั่งคั่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปลองสุ่มดูไพ่นางฟ้านะคะสำหรับไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่ขึ้นมาในเรื่องของการให้อภัย เพราะนั้นมองเหมือนว่า ถ้าเกิดว่ามันมีบางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและทำให้คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจโกรธแค้นเคืองอะไรก็ว่าไปนะคะ ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งคุณเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย การให้อภัยนะคะ มันเป็นสิ่งที่แบบแนะนำเลย เพราะบางครั้งบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นบางทีมันอาจจะเกิดจากความไม่ได้ตั้งใจหรือภาระหน้าที่ของแต่ละคนมันอาจจะมันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะนั้นการให้อภัยก็ถือเป็นคำแนะนำหรือเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะ ที่ว่าคุณอาจจะลองนำไปใช้ดูนะคะ โดยการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราให้อภัยเพื่อเอาคนคนนั้นกลับมา แต่บางครั้งคำว่าให้อภัยคือการทำให้จิตใจของคุณมันเบาสบาย ไม่โกรธไม่เกลียดกันมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมาผูกเวรผูกกรรมกันไปนะคะ ก็จะได้จบนะคะ และเลิกแล้วต่อกัน ก็ทีนี้พูดถึงผู้คนที่เขาแบบสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณให้คำแนะนำ บางทีบุคคลเหล่านี้นะคะ เขาอาจจะอยู่รอบตัวคุณ หรือเขาอาจจะเสนอตัวเข้ามาแล้วบางทีคุณอาจจะลองเปิดใจให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ หรือมองหาคนที่จะช่วยเยียวยาหรือช่วยแนะนำอะไรแบบนี้ค่ะ ให้กับคุณเนาะ เพราะนั้นบางทีก็อาจจะอยู่ในจุดที่บางครั้งการที่เราอยู่คนเดียวมากเกินไป ถามว่าก็ดีนะ บางทีเราได้เรียนรู้รู้จักตัวเองมากขึ้น แต่บางครั้งการที่เราจะหาสักคนหนึ่งก็ได้ค่ะอย่างน้อย ที่แบบเข้ามาเพื่อเป็นแนวทางหรือชี้แนะเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ดีไม่น้อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังหึงหวงคุณคนที่เกิดธาตุลมธาตุลมนะคะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ